สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูน้าดาครับ จับปูครับว่าได้เยอะยังเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้เยอะเลยนี่นี่นี่ปู อุ้ยนี่นี่ตัวนึง ไม่มีอุปกรณ์จับเลยบอล ปู โอ้ตัวนึง ตัวนึงเนี่ยเอาไหม ยังสองตัวสองตัวนู่นอีก เอา ไปไหนแล้วอ่ะนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
ป้าไว้ก่อนป้าไว้ก่อน
โอเคโอเค อยู่ตรงนี้ นี่
อยู่ตรงไหน
นี่เอาก้อนหินนี่ขึ้น
แอบอยู่เหรอ
นั่นแหละ
เอาขึ้นไม่ได้
นั่นแหละอยู่งั้นเลย
นั่นไหนเลย
นั่นน่ะเห็นไหม
จ้าเอ๋ come on baby
นั่นแหละ อู้ได้เลย
ไอ้นานได้ตั้งหลายตัวเลยจ้า
อู้ ได้หอยกลมด้วยเมื่อกี้ไปนู่นตัวหนึ่ง
นี่ ไปไหนล่ะ
เดินไปดู เจอแล้วเจอแล้ว ได้เลยเลย
ได้แล้วอีกหนึ่งตัว ไม่ใหญ่แต่ว่า อ่าได้หลายตัวเลยนะ
โอเค นั่นนั่นข้างหน้าตัวใหญ่ จับดิ เร็วเร็ว
พี่น้องพี่พี่
<laughs> นี่ได้ได้ได้
ได้ครับใส่ลูกใส่ลูก ใส่ลูกก่อนในหลุมปู
มีไหม
ในหลุมปู ในหลุมปูในหลุมปูไม่
บางที่ก็มีปลา
ในหลุมปูมีปลา
ใช่ มันเป็นปลาตีนะ ปลาลูกล้วน
ในหลุมปูมีปลา แบบนี้เลย
เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อย อ่ะปูเลย
นี่ครับน้ำใสมากเลย
เอาเหยียบไปก่อนเดี๋ยวนะ
บรรยากาศดีมาก
ลุงเรียกไว้เหยียบไปก่อนว่าเจอปูเหยียบพอเหยียบแล้วก็คีบ
ลุงเนก อ่า อ่า ให้เยียบไว้ก่อนแล้วค่อยคีบ
พอเหยียบปูทักเราก็คีบว่าแม่ตีน
ใช่หรือเปล่า
ปั๊บเก้าให้ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
วู้
ไม่รู้แหลบถึง นัวนัวดำดำนู่นมันไหม
มองเพื่อ
อ่าลายเลยน้ำเป็นคลื่น
เร็ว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 ตัวหนึ่ง
เร็ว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 
ไหวไหม
ได้ได้ครับ
ได้
ได้กับผม
อืม
ได้กับผมได้กับผมได้กับผม
เกือบไป เอิดเลยลาว เร็วเร็วเร็ว โอ้ได้
ดูดิ
คิดว่าไม่ได้โอเคโอเค
ไก่เดียว มันติดขาพี่น้องเหรอ
เอาไปทำอะไรกิน
เอาไปต้มน้ำจิ้ม
อ่า
อร่อย ต้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
อร่อย ไปก่อนจุดเตียนจุดเตียน
เจอไหมเจอไหม
ไปนี่เลยไปนี่เลย
ไปนู่นตัวนึงแล้ว
นี่นี่นี่มาที่นี่ โอ้ยนั่นได้ยันไหม
ได้แล้ว โอเคไปตามนู้นไป
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
ไหนอ่ะไปไม่ถูกแล้วนี่เอาเอา
นี่เรา นี่ตัวใหญ่
จับตา
จับเพื่อวิ่งไม่ตามไม่ทันมัน มันเป็นมันเป็นปูโอลิมปิกว้ายเอ็ดเอ็ดโอ้
อุ้ยปูนิ่มเหรอ
โหย ปูนิ่ม
ปูนิ่ม
ฮะ ปูนิ่ม
ดูดิ
ปูนิ่ม
ปูนิ่ม
กามมันกาม
โอเค ขอบอกกินด้วยเอาไป
โอ้นิ่มกาม
กามก็เอามาแม่เรือ
อีกสองตัวเมื่อกี้วิ่งมา
พิจิตหาโอ้ย
วิ่งไปทางพี่จิตไหมพี่
อุ้ยนี่นี่นี่มาเร็วเร็วเร็ว
หืม โอ้ย ไปเลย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 
เฮ้ย เร็ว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 
พูดไปจากนั้นไปนั้นได้แล้ว เดี๋ยวอยู่ไหนไหนตัวนึง
นู่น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 
ลูกไอ้ไหนลูกของกู
เออเอาเอาตัวนี้ก่อน
ลูกอย่างข้าวต้ม
อะไร โอเคโอเคแป๊บนึงพี่จิต
ไป โอ้ยชำนาญจริงเราชำนาญจริงเลยไปทางนู้น
อุ้ยนั่นนั่นนั่น เอ้ย
พี่จะอาบน้ำพี่เอาโทรศัพท์มาด้วยอยู่ในกระเป๋า
ได้ โอ้ย เป็นยังไงบ้างอ่ะ
เฮ้ย มาแดงข้าวต้ม มาแดงข้าวต้ม เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ นู่นนู่นนู่น ในหลุม ไปไหนแล้วเมื่อกี้อ่ะ อุ้ยเนี่ยมอนมอนกระเป๋าเปียกอ่ะ เอากระเป๋าไว้กันไหม
เอาเร็วๆ เอาตัวนี้ก่อน
โทรศัพท์เปียก อุ้ย
อุ้ยอัคระเลยตัวนั้น
อุ้ยอัคระ มันควายมันเป็นมันควาย ปูหรือทุเรียนวะเป็นมันควายจิต
ไม่ มันไม่ใช่ตู้เรียน อุ้ยไม่เลยเนี่ย
ไม่ใช่เรา นั่นเรา โอ้ย โอ้ย
เหนื่อยเลยตัวนี้ ครับ
พี่ว่าพี่หลับสบายอุ้ย
ในดูที่ได้เยอะยัง
อุ้ยอุ้ยลมลมลม
โอ้ย
พี่ว่าพี่หลับสบายจิตเลยคืนนี้
โอ้ได้เยอะแล้ว
ไปเยอะเลยพี่จิตเลย ไง
นั่นนั่นออกไปแล้ว
พี่ อุ้ยมันเข้าสองขีดมันเข้าสองขีดของจิตก่อน
เร็ว
ไอ้ตัว มันกัดอ่ะ อุ้ยอยู่ไหนวะ
เอ็นเนอร์เออไอ้
เดี๋ยวตา ให้น้ำใส่ก่อน
นี่นี่นี่เร็ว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 
ฟังลงไปลูก
ให้มันฟังไปก่อน นานโอเค
นาน ได้ครับ เอ้ยไปแล้ว
อุ้ย
แหลกเพื่อนนั่นน่ะเฮ้ยนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่น
อุ้ยตัวใหญ่นอนอยู่
อุ้ยใช่เขาเล่เลยนี่นี่นี่เขาเล่ตาเขาเล่ตานั่นตัวใหญ่นั่น
เอาตาจับตาเดี๋ยวที่ไม่ได้แล้ว
ควักเขาให้ควักเขาให้
อุ้ยปูนิ่มแล้วเหรอ
ไม่นิ่มแกงแงกลองกินเลยไหมเจ๊
ดูดีๆขนาดปูฟังอยู่
กูนอนอยู่กับพื้น นี่นี่ลุ่มดำอยู่ลุ่มดำ
เร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟัดเขาให้พี่น้องพี่น้องเอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้วเหลือแต่ก้ามมันมา มันไปแล้วมันไปแล้ว
นั่นไงฟังเลย
ฟัดเขาให้
นี่อู้
อืมเหลือแต่ก้ามมันมา อะไรวะ
จะได้ไหมนั่นน่ะ
อะไร
ให้ไปเลยไง
เฮ้ย
อืม
นู่น
นู่นยิบเลยไม่มีกล้ามแล้ว
ไม่เอาอ่ะไม่ไหวใจ
พี่จิตโดนอะไรหนีป่ะ
จับเลยจิตจิตจับเลยจิตจับเลยนี่จับเลย
<laughs>
จิตจับเลย
อุ้ยป้าโดด
ระวังก่อน ข้างใน
เนี่ย
จิตดูนะวิธีจับปูจิตดูให้ดีจิต
โอ้มันเคยหนีบแล้วคุณกลัวมาก
ควักเขาให้
ปึ๊บ
เลย
เห็นไหม
อี
โอ
เห็นไหม
อู้ได้อยู่เร็ว
นั่นมัน้เป็นวิธีการ
ไอ้ยะ
<laughs> จิต
กลัว
อุ้ย เหลือไล่เลยนะนี่นีบทีนึง
ลองไหมอ่ะลองไหมพี่จิตพี่จิตจิตลองเอา
เอาลองดูพี่จิตลอง
ไม่เอาไม่เอา
เอาจิตเอา
ไม่เอาไม่
หนีบมือ
<laughs> พี่จิตลองดู
เอากลัวมากเลยมันเคยจากตรงนี้ฉันนึกว่าเส้นเลือดฉันขาดเลย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปักเป้า
ตกใจหมดเลย
อุ้ยพี่เป้า
ทำไมวิ่งเข้ามาอย่างนั้นอ่ะเหมือนวัวเลย
พี่เป้าเป็นอะไรหรือเป้า อุ้ยพี่เป้าจะกินปู พี่เป้าจะกินปู อุ้ยพี่เป้าตามปูขึ้นไป อู้ตัวยักษ์ลุย นู่นนู่นปูปูเห็นยังพี่เป้าจะไปกินปู
พิษเหรอตัวเอง ตัวเองมันไม่มีพิษเหรอ
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้
มีพิษเหมือนกันแหละหนามมันอะ เราอย่าไปถูกมัน
อย่าไปถูกนี่นี่ดู
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
ดูเท่าไม้นี่เลยเห็นไหมเท่าไม้นี่เลย
เอาเอาทั้งเอาทั้งเทียบดู
ถังดูดู
อุ้ยตัวจะเถาทั้งเลย
โอ้โห อย่าว่าทั้ง
อุ้ยบายบายพี่เป้า
บ๊ายบาย
เป้าสายันเปล่า
ใจ
เจออีกหนึ่งตัว
ควักเอาให้
ได้ไหม เร็ว ได้แล้วโอเค เจออีกตัวครับ ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยย้ายเขาอิน
อุ้ยชุน เล่ที่บนเล่ที่
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึง ยื่นตรงนั้นแหละ
ยืนหายใจได้ไหมหายใจได้ไหม
นู่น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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไหน ไหน ยากเทอุ้ยเท
ได้ไหมเรา อ
เทบอลีได้เลย ได้เลยบอล
ไม่ธรรมดาเลยนะ
ได้เป็นยี่สิบตัวแล้วครับ นี่เหรอ
อ่ะตรงนั้นแหละยิบเลย
ฟังนี่เหรอ
ยิบเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ยิบไปได้อะ
ปึ๊บ
ทูน บอลทูนมันวิ่งไปทางนู้น วิ่งไปทางข้างล่าง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอรอรอ
ไปไหนวะ
ถ้าไม่วิ่งออกก็คือฟังแขๆตรงนั้นแหละ น่าจะไปเลยแหละ ไม่ทัน
มองไม่เห็น
เจออะไรเนี่ย
โอ๊ย
อุ้ยเร็ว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 
ขาม ลุกแต่ขาม ดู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 วิ่ง นี่มาได้ตรงนี้
โอเคโอเคให้ได้
มาคีบกับตรงนี้
เจออีกตัวครับ
ได้ไม่ได้ไม่รู้
ได้เปล่า
ได้นี่
อืมบาทใช่ไหม
อ่ะ
โอเคครับเดินทางกลับบ้าน น่าได้เยอะไหมมาดู อู้ได้เยอะอยู่นะ โอ้ไม่ธรรมดานะได้เยอะเลย มืออาชีพนี่
เยี่ยมมาก
โอเคไป
ไป
เหนื่อยไหม
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ